คุณเคยรู้สึกหมดหวังกับแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนที่ชาร์จแป๊บเดียวก็ใกล้หมดบ้างไหม ถ้าใช่เตรียมลืมปัญหานี้ไปได้เลย เพราะ Motorola เพิ่งเปิดตัว Moto G06 Power สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดมหึมา 7000 mAh แค่ฟังตัวเลขก็ว้าวแล้ว ใช่ไหมแต่ที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่า คือ Motorola ยืนยันว่าคุณจะดูวิดีโอได้ยาวนานต่อเนื่องถึง 28 ชั่วโมง แต่นี่แหละประเด็นที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ ความเร็วในการชาร์จยังจำกัดอยู่แค่ 18W เท่านั้นแล้วแบบนี้จะถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานยุคใหม่จริงไหม นอกจากรุ่น Moto G06 Power ที่เหนือชั้น เรื่องแบตเตอรี่ยังมี Moto G06 รุ่น มาตรฐานที่มาพร้อมแบตขนาด 5,200 mAh รองรับการชาร์จ 10W ให้เลือกอีกด้วยสำหรับใครที่ต้องการสมาร์ทโฟนใช้งานยาวๆ ไม่ต้องชาร์จบ่อย ก็มีตัวเลือกแล้วนะ ไฮไลท์เพิ่มเติมที่ทำให้ 2 รุ่นนี้น่าสนใจคือทั้งคู่มากับหน้าจอ IPS LCD ขนาดใหญ่ 6.88 นิ้วความละเอียดระดับ HD และยังมีอัตรารีเฟรชที่สูงถึง 120 Hz ช่วยให้ภาพคมชัด และลื่นไหลไม่ว่าจะเล่นเกม หรือดูหนังตัวหน้าจอยังให้ความสว่างสูงสุด 600 นิตส์พร้อมกระจกป้องกัน Corning Gorilla Glass 3 เพิ่มความมั่นใจในการใช้งานประจำวัน ด้านประสิทธิภาพภายในตัวเครื่องขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio G81 จับคู่กับแรมขนาด 4GB หรือ 8GB ช่วยให้เปิดแอปหลายตัวพร้อมกันได้แบบไม่สะดุด และมีพื้นที่เก็บข้อมูลให้เลือกตั้งแต่ 64GB 128GB จนถึง 256GB ยังไม่หมด ถ้าพื้นที่ไม่พอก็ใส่ microSD เพิ่มได้อีกต่างหาก สำหรับคอถ่ายภาพ Moto G06 และ G06 Power ตอบโจทย์ด้วยกล้องหลักชัดระดับ 50MP ส่วนกล้องหน้า เอาใจสายเซลฟี่ด้วยความละเอียด 8MP ทั้งสองรุ่นยังกันน้ำกันฝุ่น มาตรฐาน IP64 และมาพร้อมลำโพงสเตอริโอที่รองรับ Dolby Atmos เพิ่มประสบการณ์ความบันเทิงแบบจัดเต็ม ยังมีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรที่บางแบรนด์ตัดออกไปแล้วบอกเลยว่าใครยังรักการใช้หูฟังแบบสายน่าจะถูกใจ แต่จุดที่อาจถกเถียงกันได้มากที่สุด ถึงแม้แบตเตอรี่อึดสุดๆ Motorola กลับจำกัดความเร็วชาร์จไว้เพียง 18W ในรุ่น Power และ 10W ในรุ่นมาตรฐานคุณผู้อ่านคิดเห็นอย่างไร คิดว่า 18W พอสำหรับสมาร์ทโฟนยุคนี้ไหม หรือควรให้ชาร์จเร็วกว่านี้ แล้วถ้ามีแบตใหญ่แต่ชาร์จช้าแบบนี้จะตอบโจทย์จริงหรือเปล่า สุดท้ายนี้แม้จะมีข้อมูลออกมามากมาย แต่ Motorola ยังไม่เปิดเผยราคาทางการทั้งสองรุ่นยังคงสร้างกระแสความอยากรู้ให้กับสาวกและคนที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนใหม่อย่างต่อเนื่องคุณเห็นด้วยกับจุดยืนนี้ของ Motorola หรือไม่หรือคิดว่าพวกเขาควรเร่งเปิดเผยราคาสักที ห้องคอมเมนต์เปิดรอแล้ว ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย